โตโยต้าโซโลน่าเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ทำการทดสอบเครื่อง jump start ของบาโวนะครับ โคบวกติดโคบวก นี่การทดสอบนะครับเป็นทดลองว่ารถแบตเตอรี่หมด เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ติดหรือเปล่า ติดนะครับ ใช้ได้ใช้ได้